ผลการประกาศรางวัลบัลลงดอร์นะครับโอ้โหปารีสแซงต์แชร์แมงครับแสดงความยิ่งใหญ่เลยเหมาไปสี่ถ้วยรางวัลใหญ่ในงานนะครับเป็นรางวัลสำคัญสูงสุดสำหรับนักกีฬาฟุตบอลนะครับสำหรับผู้เล่นชายยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของอุสมัน Dembele ปีกตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์แมงถือได้ว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆแล้วก็เป็นตัวเต็งผู้รักษาประตูชายยอดเยี่ยมนะครับก็เป็นของ เจียนลูจิดอนนารูมาตอนนี้ย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็โค้ชยอดเยี่ยมหลุยส์เอลิเก้ครับผู้พาปารีสแซงต์แชร์แมงหรือเปแอสเชประสบความสำเร็จหรือว่ายอดเยี่ยมมาสรุปอย่างนี้ดีกว่ารางวัลชายอย่างที่ว่านะครับคืออุสมัน Dembele ฝรั่งเศสนะครับจากเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงนักกีฬาฟุตบอลหญิงยอดเยี่ยมก็คือไทอาน่าบอนมาติทีมชาติสเปนนะครับจากสโมสรบาร์เซโลนา ขณะที่ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมชายนะครับเป็นของจานลูจิดอนนารูมานะครับจากเปแอสเชแล้วก็ฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมนะครับก็คือฮันน่าแฮมตันนะครับจากเชลซีแล้วก็ดาวรุ่งยอดเยี่ยมเป็นลามินยามาลนะครับจากบาร์เซโลนาสเปนแล้วก็ดาวรุ่งยอดเยี่ยมฝ่ายหญิงก็เป็นวิกกี้โลเปสจากบาร์เซโลนาจากของสเปนเหมือนกันนะครับรางวัลดาวซันโวยอดเยี่ยมของยุโรปวิกตอร์โยเคเลสทีมชาติสวีเดนนะครับจากสปอร์ติ้งลิสบอนตอนนี้ย้ายไปอยู่อาร์เซนอลดาวซันโวหญิงก็คือเป็นเอวาปาจอครับทีมชาติโปแลนด์จากบาร์เซโลนาโค้ชยอดเยี่ยมนะครับของชายก็เป็นหลุยส์เอลิเก้จากเปเชฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมก็คือซาลีนาเวกแมนนะครับทีมชาติอังกฤษครับ สโมสรยอดเยี่ยมก็คือเปเชครับ แล้วก็สโมสรหญิงยอดเยี่ยมของ รางวัลนี้ก็คืออาร์เซนอลนะครับ รางวัลการขับเคลื่อนสังคม มูลนิธิซาน่านะครับสนับสนุนและช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ได้ได้รับผลกระทบ จากมะเร็งร้ายแรงนะครับนี่ก็คือรางวัลสำหรับบัลลงดอร์ปีนี้โอ้โหแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN